สวัสดียามเช้าวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ เพื่อนๆครับ นับย้อนไปเมื่อ 2 เดือนที่แล้วนะครับ ก็ประมาณปลายปลายพฤศจิกายนมี ดอกชุดแรกของกระท้อนนะครับ หลังจากนั้นสิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือเรื่องของ ปริมาณฝนที่เยอะขึ้นนะครับของ โซนภาคใต้นะครับทำให้ดอกชุดแรกนะฮะ เมื่อ 2 เดือนที่แล้วนั้นนะ ไม่สามารถที่จะผสมเกสรได้ติดนะครับ ทำให้ ดอกร่วงหล่นเป็นจำนวนมากนะครับ ข้างหน้านี้เป็นที่เพื่อนๆเห็นก็คือ กระท้อนทองกัมมะหยี่นะครับ ซึ่งดอกชุดแรกทำให้ผลที่ติดในวันนั้นนะฮะ ระยะ เท่าๆกับ ผลมะนาวนะครับ เพื่อนๆ นี่คือผลของ การติดจากการผสมเมื่อ แทงช่อดอก ตอนประมาณปลายปลาย พฤศจิกายนนะครับ 2565 ณ วันนี้คือวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2566 เพื่อนๆก็ได้เห็นว่ามี ดอกชุดใหม่ออกมานะครับ ดอกชุดใหม่ออกมา ดอกชุดนี้มีระยะเวลา ประมาณ 3 สัปดาห์นะครับ 3 สัปดาห์นับย้อนไปก็ประมาณ กลางกลางเดือน มกราคมนะครับ ระยะนี้เราไม่ควรที่จะให้น้ำนะครับ เพราะว่า จากประสบการณ์ของเราที่ผ่านมาก็คือเรื่องของปัจจัยทางธรรมชาติ เรื่องของปริมาณฝน ที่ตกลงมา โดน ดอกที่กำลังบานพอดีนะฮะ โดนดอกที่กำลังบาน เพราะว่าเขากำลังรอการผสมจากแมลงนะครับ แล้วก็การให้น้ำเนี่ย ถ้าเกิดเราให้เยอะเกินไปนะครับ ทางสวนที่ผมสั่งซื้อกิ่งพันธุ์มาเขาก็ แนะนำว่าไม่ควรจะให้น้ำ จนกว่า จะเห็นว่ามีการติด ผลนะครับ อันนี้คือผลที่ติด อีกต้นหนึ่งนะฮะ จริงๆแล้วเราควรให้น้ำได้เมื่อเรา สังเกตดูนะครับว่ามีการติดผลแล้วจริงๆ แล้วเท่าๆปลายนิ้วก้อยนะครับ ก็สามารถ เพิ่มปริมาณน้ำขยับ ให้กับเขาได้หลังจากการที่ดอก ชุดนี้บานนะครับพอบานแล้วก็มีการร่วง ถ้าเพื่อนๆสังเกตก็จะเห็นมีมดมีแมลง บินมานะฮะการฉีดพ่นไม่สามารถทำได้เลยนะครับ ช่วงนี้ ฮอร์โมนอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าบางอย่างการพ่นเนี่ยเราก็ควรจะผสมยาฆ่าแมลงไปด้วยนะครับ เราก็ไม่ควรจะพ่นดีกว่า ให้เน้นให้กับธาตุอาหารทางดินแทนนะครับ การคุมความชื้น ถ้าเกิดเราดู พยากรณ์อากาศนะฮะเราก็ไม่ควรที่จะ ให้มากมายนะครับ ความชื้น เพราะว่าทางธรรมชาติฝนเขาก็จะตกมาให้เราได้เห็นอยู่แล้วนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆมีแมลงเกาะอยู่ที่ดอก ถ้าเกิดเราฉีดเนี่ยที่ปลายนิ้วผมเอง ถ้าเกิดเราฉีด ผสมฮอร์โมนแล้วก็ผสมยา ฆ่าแมลงนะครับพวกนี้เขาจะไม่ มาเกาะเลยนะครับ เพื่อนๆขอโทษที ไม่เข้ามาเกาะ แล้วก็ไม่เข้ามาผสมนะฮะพวกมด ก็จะไม่เดินมานะครับ เขาคือผู้ผสมเกสรให้กับเราเอง นะครับ เพื่อนๆดูว่า จะมีมดเดินมาไต่ทุกช่อดอกนะครับ อาจจะมาดูดความหวานนะฮะจาก ดอกที่กำลังบานอยู่นะครับ อันนี้เป็นดอกชุดที่2นะครับ ก็ผมทำบันทึกไว้ หลังจากนี้นะฮะผมก็รอเวลาให้เขา บานแล้วก็ได้รับการผสมให้เต็มที่นะครับ แล้วก็ค่อย เพิ่มปริมาณน้ำขยับน้ำขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ให้การฉีดพ่นแคลเซียมโบรอนนะฮะ เพื่อ จริงๆแล้วโบรอนก็คือการที่ เรา ให้เขาติดช่อดอกได้เยอะๆนะฮะแล้วก็ส่วนแคลเซียมก็จะ เสริมเพิ่มในส่วนของผนังเซลล์นะฮะให้เขามี ขั้ว ที่เหนียวขึ้นนะฮะอย่างที่เขาบอกนะฮะแคลเซียมโบรอนโบรอนก็คือให้ตัวการติดลูกติดช่อดอกได้ดีขึ้นนะฮะการยืดก็เป็นส่วนของจิ๊บแต่ว่าแคลเซียมโบรอนที่มาคู่กันเนี่ยก็คือเคยได้ยินที่เขาบอกว่าฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้นฉีดตรงไหน นะฮะเพราะว่าแคลเซียมเขาไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ไปได้เราก็เน้นการฉีดฝอยไปโดนกับผลนะฮะเพราะว่าการพัฒนาของเขาจะได้ไปในทิศทางที่ สอดคล้องกันนะครับไม่ว่าจะเป็นผนังเซลล์เป็นเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างเมล็ดนะครับ ทำได้ นะฮะเรื่องของการฉีดพ่นส่วนทางดินก็ ค่อยๆขยับนะฮะถ้าเราให้ไนโตรเจนเยอะเกินไปเขาจะกลาย จากตาดอกนะฮะเป็นยอดก็คือเป็นตาใบอย่างที่เห็นเนี่ยครับ ก็ช่วงที่ฝนตกอย่างที่ผมบอกนะฮะว่า มีการ แบ่งเซลล์กันว่าเขาจะเป็นยอดหรือเป็นดอกนะครับก็ บอกตรงๆว่าน้อยกว่ารอบที่แล้วนะฮะน้อยกว่าเมื่อ2เดือนที่แล้วนะครับ เพราะว่า2เดือนที่แล้วเนี่ยทุกยอดก็กลายเป็นดอกหมดนะครับ นะตอนนี้เมื่อไหร่ที่เขาได้รับไนโตรเจนเยอะเกินไป นะฮะ เขาก็จะกลายเป็นดอกแล้วก็ยอดสลับกันไปก็ไม่เป็นไรครับก็เอาเท่าที่ได้นะครับเราไม่สามารถควบคุมอะไรได้มากมายนะครับ ก็ มีทิศทางไปในทางที่ดีนะครับก็อยู่ที่เราควบคุมน้ำบางคนเห็นว่ามียอดเยอะดีใจก็เพิ่มปริมาณน้ำนะฮะ เพิ่มปริมาณน้ำก็กลายเป็นยอดเห็นไหมฮะ อันนี้คือ ไม่ควรทำนะฮะก็ปล่อยให้เขา บานแล้วก็ผสมติดนะฮะ ผลเท่า โตกว่านี้หน่อยนะฮะ เล็กกว่านี้หน่อยพูดผิดครับก็ประมาณเท่านิ้วก้อยแล้วค่อยเพิ่มปริมาณน้ำ นะครับขยับ แล้วก็ รอนะฮะ อันนี้ก็เป็นต้นฝรั่งไส้แดงที่ผมปลูกไว้ใกล้ๆกันนะฮะเห็นไหมฮะผมแต่ง เอา แต่งหนักก็คือเอากิ่งชุดใหญ่ออกหมดนะฮะเขาก็อันนี้ประมาณเดือนหนึ่งนะฮะ หงเป่าสือนะครับก็ มีดอกไม้ลองกัน โอเควันนี้ผมขอทำคลิปเก็บไว้นะครับว่าหลังจาก แทงช่อดอกออกมาแล้ว2สัปดาห์กว่าๆเนี่ยจนถึงวันนี้ดอกเขาเริ่มจะบานนะครับก็ไม่ควรที่จะให้น้ำหากเพื่อนๆท่านไหน เข้ามาดูแล้วก็ เห็นว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์นะครับ จากการเก็บบันทึกของผมในครั้งนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง ipom Family ได้ทำคลิปใหม่ๆอัปเดตผลไม้ในสวนของผม ต่อๆไปนะฮะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำเกษตรและก็คิดหวังสิ่งใดสมปรารถนาวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ